สวัสดีค่ะกองพบกันอีกแล้วนะคะกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้มีรถไถฟอร์ด เจ็ดเจ็ด ตัวเปล่านะคะมานำเสนอตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้า หมื่น บาทนะคะ ยางมายางหลังใหม่สองเส้นนะคะ รถพร้อมใช้งานเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ หากสนใจ รับชมสินค้าเข้ามารับชมสินค้าได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ย้ำนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เป็นรถไถฟอร์ด เจ็ดเจ็ด นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท จะส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะคะ เป็นรถตัวเปล่าพร้อมใช้งานยางหลังใหม่ทั้งสองเส้นนะคะ สนใจเข้ามาทดลองขับได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ จะส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะคะ ยางหลังใหม่สวยๆพร้อมใช้งานค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ หากสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ย้ำนะคะ สนใจเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ยินดีให้บริการขอบคุณนะคะ